เลยนะครับเพราะว่าผมอยู่ที่ห้องแลบนะฮะเซมอิเล็กตรอนนะฮะ ก็อดใจไม่ไหวเมื่อกี้ไลฟ์สดในเรื่องของหลวงปู่เอี่ยมนะฮะ เนื้อทองคำ ลงผงยาราชาวดี แต่ตอนนี้นะฮะผมได้ตรวจหลวงพ่อเงินเนื้อนวะนะฮะซึ่ง เราเคยพูดกันในไลฟ์สดหลายๆครั้งที่ผ่านมาว่าคำว่าเนื้อนวะก็คือโลหะทั้ง9ชนิดซึ่งมีการสร้างในช่วงรัชกาลที่4นะฮะครั้งแรกนะฮะในการรวมที่จะเป็นเนื้อนวะนะฮะ สมเด็จปวเรศเป็นผู้เรียกว่า เป็นผู้สร้างคำว่านวะขึ้นมานวะโลหะก็คือโลหะทั้ง9ที่มี เรียกว่าสรรพคุณพุทธคุณนะฮะมากมายในการสร้างพระกิ่งปวเรศ ครั้งนั้นและรวมถึงในการที่จะแจกจ่ายเนื้อมวลสารที่ยังเหลือจากการหล่อพระในครั้งนั้นนะฮะมาให้กับคณาจารย์ที่อยู่ในยุคนั้นโดยเฉพาะหลวงพ่อเงินนะฮะที่ได้ไปร่วมมหาพิธีพุทธาภิเษกนะฮะที่วังหลวง ซึ่งเป็นประวัติศาสตร์ที่จารึกไว้แล้วทราบกันดีแต่หลักฐานตรงนั้นวันนี้ได้รับการพิสูจน์แล้วนะฮะเราได้เอาเนื้อนวะนะหลวงพ่อเงินที่เราลงกล้อง 1000x แล้วได้ บอกกับเพื่อนๆทุกคนว่าถ้าไปตรวจต้องมีทองคำต้องมีเนื้อโลหะทั้ง9ชนิดแล้ววันนี้ผมได้ทำสำเร็จแล้วนะครับ วันนี้เราทวนคำตอบสิ่งที่เราทำคือความจริง หลักฐานอยู่ที่องค์พระ เรามากันที่เครื่องมือวิทยาศาสตร์ชั้นสูงเซมอิเล็กตรอนกันเลยครับตอนนี้เราอยู่กันที่เครื่องมือเซมอิเล็กตรอนนะฮะและทำการ ตรวจ พระหลวงพ่อเงิน เนื้อนวะโลหะนะฮะตอนนี้นะฮะองค์นี้นะฮะเคยเห็นกันแล้วนะฮะ ผมเคยไลฟ์สดให้เพื่อนๆแล้วนะฮะ วันนี้นะฮะใครที่เคย ลังเลในการที่จะ เรียกว่าเก็บสะสมเนื้อนวะนะฮะวันนี้ผมบอกเลยว่าประเมินค่าไม่ได้แล้วนะฮะและวันนี้ผมบอกเลยว่าผมคงให้ใครไม่ได้อีกแล้วนะฮะเพราะได้รับการตรวจเซมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะเรามาดูกันเลยนะครับในการตรวจวิเคราะห์ธาตุนะฮะในเนื้อของ หลวงพ่อเงินเนื้อนวะเพื่อนๆเห็นไหมว่าโครงสร้างใหม่ของออกไซด์เนี่ยในโครงสร้างนะฮะนี่ดูในเนื้อดูใกล้ๆชัดๆอีกทีนะ ในเนื้อเนี่ยจะมีโครงสร้างของออกไซด์ ทั้งองค์เลยทั้งผิว และในโครงสร้างก็ยังมีโครงสร้างเล็กๆอีก นะฮะ คือกล้อง 1000x ตรวจไม่ได้แต่กล้องเซมเนี่ยเท่าไหร่เท่ากันนะฮะสามารถทำได้หมดนะฮะ ในโครงสร้างของออกไซด์ก็มีโครงสร้างเล็กๆอยู่อีกนะฮะ นี่ใน หลวงพ่อเงินเนื้อนวะองค์นี้นะฮะ แล้วปรากฏว่านะฮะเมื่อวิเคราะห์ธาตุนะฮะ AU นะฮะทองคำนะฮะตรงจุดนี้นะฮะ 57.4% นะฮะแล้วเราวิเคราะห์ดูสิกี่จุดครับเยอะแยะไปหมดเลยนะฮะเราวิเคราะห์ไม่ใช่น้อยเลยนะฮะเราไม่มีอุปโลกนะมีทั้ง SN ดีบุกมีทั้ง AG เงินนะฮะ เดี๋ยวดูสเปกตรัมต่อไปนะฮะเรามีการทำ mapping ด้วยนะ เห็นไหมครับ นี่ดูการวิเคราะห์ธาตุนะฮะแต่ละจุดนะฮะเห็นไหมโลหะทั้ง9ชนิดมีนะฮะเหลือเฟือนะฮะ เหลือเฟือนะครับยังไม่จบนะแค่นี้ผมดีใจมากนะฮะแล้วก็อยากจะให้เพื่อนๆได้รับรู้กันนะครับว่าความจริงคืออะไรนะฮะ AU นะฮะทองคำนะฮะ และ AG นั่นคือเงินนะฮะเป็นส่วนผสมนะฮะแล้วก็หลักฐานในเรื่องของโลหะวิทยาในเรื่องของการเกิดออกไซด์โครงสร้างใหม่นะฮะโครงสร้างใหม่ของออกไซด์หรือสนิมโลหะนั่นเองนะฮะชัดเจนมากดูเจ้าหน้าที่เราพยายามจะให้เห็นเดินแบบชัดๆเลยนะฮะ เซมเนี่ยศักยภาพเขาเนี่ยเหลือเฟือนะครับจะขยายเท่าไหร่ก็ได้ ในออกไซด์ยังมีออกไซด์อีกชั้น2ชั้นนะฮะนี่เห็นไหม เนื้อนวะโลหะนะ สรุปว่าเป็นเรื่องจริงนะครับที่หลวงพ่อเงินได้เนื้อนวะโลหะ จาก การสร้างพระกริ่งปวเรศนะฮะมาผสมในหลวงพ่อเงินแล้วหลวงพ่อเงินต้องการให้มีลักษณะของวรรณะสีเงินตามชื่อของท่าน หลักฐานนี้อาหลองได้นำมา พูดและเปิดเผยให้ทุกคนทราบนะฮะใครที่ เรียกว่า ไม่มั่นใจวันนี้ คุณดูเอานะฮะนี่คือเครื่องมือวิทยาศาสตร์ชั้นสูงนะฮะ17 ล้านนะ และนี่คือของจริงนะฮะ ประเมินค่าไม่ได้แล้วนะครับนี่คือเนื้อโลหะเดียวกับที่อยู่ในกริ่งปวเรศนะฮะในสมัยรัชกาลที่ 4 พระปวเรศเป็นผู้สร้างไว้นะฮะก็ดีใจกับเพื่อนๆนะฮะทุกคนด้วยที่มีองค์ความรู้แล้วก็ใครที่ตามหาเนื้อ วนะโลหะนะฮะวันนี้ชัดเจนนะครับว่ามีส่วนผสมของทองคำจริงๆคำว่านวะโลหะตรวจวิเคราะห์ธาตุแล้วต้องมี AU ทองคำนะฮะและรวมธาตุอย่างอื่นอีก9ชนิดรวมทั้งแร่เจ้าน้ำเงินแร่บอไนท์แร่แห่งความสุขนะฮะ อันนี้ก็นำมาให้เพื่อนๆได้เรียกว่า สบายใจกันแล้วก็ดีใจกับการ เล่นพระในแนวทางของวิทยาศาสตร์ของอาจารย์หนึ่งกิจการตรงนี้ด้วยนะฮะนี่เนี่ยครับ สดๆครับไม่มีครับในปฐพีนี้นะครับไม่มีใครทำแบบนี้ให้ดูแบบสดๆหาความรู้แบบเรียลไทม์แบบนี้ ไม่มีอีกแล้วครับมีที่นี่ที่เดียวนะครับสำหรับช่องนี้ครับของอาจารย์หนึ่งกิจการนะครับดีใจกับทุกคนด้วยนะฮะ ดีใจไหมครับนะฮะผมดีใจมากนะฮะแล้วก็รู้สึกสบายใจในการที่จะนำเสนอแต่ความจริงให้กับเพื่อนๆนะฮะเพื่อนๆเองที่ติดตามผมก็สบายใจได้เลยครับว่านี่คือเรื่องจริงความจริงนะฮะพูดอะไรไปแล้ววันนี้ทวนคำตอบทวนทุกอย่างนะฮะบท